อั้มอภิชาติและแก้วอภิรดีค่ะ ต้องบอกว่าหลายคนต้องรู้จักกันนะคะหนุ่มอั้มอภิชาติค่ะโลดแล่นในวงการบันเทิงมานานมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมายนะคะสำหรับทางด้านของคุณอ้ำตอนนี้ในหัวใจก็ไม่ว่างแล้วแหละค่ะ แต่ล่าสุดเหมือนว่าทางด้านของอ้ำอภิชาติพร้อมด้วยกับแก้วอภิรดี และน้องเบลเลลานีลูกสาวได้ออกมาในรายการที่มีมดดำคชาภาค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะก็สงสัยและค่ะถามกลางรายการว่าอ้ำกับพี่แก้วเนี่ยเป็นญาติกันหรอ ทั้งนี้แล้วเนี่ยทางด้านคุณน็อตดำเนินรายการไปก่อน โดยขอเคลียร์แก้วเป็นญาติกับอ้ำฝ่ายไหนยังไง พร้อมกันนี้ทางด้านของคุณน็อตเองเป็นผู้ดำเนินรายการไปก่อนก็ขอเคลียร์ค่ะ แก้วเป็นญาติกับอ้ำฝ่ายไหน ชี้แจงว่าทางด้านของคุณแก้วเนี่ยก็ชี้แจงว่าคือตัวคุณแก้วเองเนี่ยมีศักดิ์เป็นอาของอ้ำเพราะคุณพ่ออ้ำถือเป็นพี่ของพี่แก้ว เพราะพ่ออ้ำเป็นลูกของพี่ชายแม่หรือว่าลูกลุง เรียกได้ว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเลยละค่ะทำไมไม่ค่อยมีคนรู้เรื่องนี้เลย แกบอกว่ามีคนรู้แต่ไม่ใช่คนนั่งบอกคนนี้คนนั้นญาตินะ แต่เวลาเจอกันเนี่ยก็บอกเคยเล่นละครกับอ้ำเล่นเป็นแบบเป็นแม่อ้ำคนในกองถ่ายก็รู้ดีว่าเป็นญาติกัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่คุณแก้วและคุณอ้ำออกมาเปิดเผยค่ะ